สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆนะครับสวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็จะพามาดูรถเกี่ยวข้าวนะครับนี่ ไม่รู้เขาทำอะไรกันนะครับนี่เห็นอยู่สองคันนะครับนี่ ในป่ายางเลยนะครับ คันนี้ก็เห็นล้างหม้อน้ำอยู่นะครับ ว่าเดี๋ยวเราไปดูข้างในเลยครับ คันนี้ก็น่าจะบิ้วใหม่นะครับ ครับดูอูครับ โหคลาสสิกมากเลยนะครับนี่ ครับส้มอยู่ในป่ายางเลยนะครับ พี่อันนี้ทีมงานไหนนะนี่ ชื่อทีมงานอะไรนี่
ทีมงานอะไร
อันนี้ทำอะไรกันอยู่ครับนี่ พี่ทำอะไรอยู่ครับ
เปลี่ยนใบใหม่ครับ
อันนี้คือรถตัวเองเหรอหรือยังไง
พี่ชาย
เป็นเป็นอู่เองไหมหรือยังไงเนี่ย
ทำเองครับ
อ๋อทำใช้เองนะ อันนี้กำลังบิ้วใหม่เนาะ โอ้ ทำในป่ายางเลยเนาะ สุดยอดเลย ช่วยกันหน่อย โอ้เหยียบลงหมูครับ นี่ครับ โอ้ทำเองเลยครับนี่ บิ้วใหม่นะครับ สวยๆเลยครับ อันนี้ก็เกลียวเสร็จแล้วครับโอ้ทำนักคันเลยนะครับนี่ โอ้น้ำมันก็ทำสีเสร็จแล้วครับ ตอนนี้เห็นอยู่สองคันนะครับฝั่งนู้นเดี่ยวทรนงครับ คันนี้ไม่รู้รถอะไรนะครับเนี่ย นี่ครับถอดมารื้อ ทำใหม่หมดเลยครับ นี่เห็นทำสีช่วงล่างเสร็จแล้ว เปลี่ยนใบแท็กใหม่ครับ โอ้ทำเองงี้เลยนะครับนี่ เนี่ยทำอยู่ในป่ายางเลยนะครับ โอ้ใบ สุดยอดเลยครับ เนี่ยกำลังใส่ใบใหม่นะครับ สวัสดีครับพี่
ครับสวัสดี
อันนี้รถพี่เหรอครับพี่
ครับ
โอ้ทำในป่าคลาสสิกมากเลย
ครับ
อันนี้จะไปเกี่ยวที่ไหนนี่
ก็เดี๋ยวไปเกี่ยวร้อยเอ็ด
อ๋อ จะไปร้อยเอ็ด
ครับ ก็เกี่ยวไปด้วยขายไปด้วยเนี่ย
อ๋อทำ
ใครซื้อก็ขาย
ขายเหรอ
ครับ
คันนี้ขายเหรอ
ขายครับ
อันนี้อยู่แถวไหนครับนี่
อยู่นครสวรรค์ครับ
นครสวรรค์
ครับผม
หมายถึงรถหรือว่าพี่
ผมมาอยู่นครสวรรค์
อ๋อ พี่เป็นคนนครสวรรค์
ครับ
อันนี้คือรถก็แบบซื้อมาทำขายหรือยังไงครับ
ก็ซื้อมาขายไปอะไรเงี้ยเกี่ยวด้วยอะไรด้วย
อ๋อซื้อมาบิ้วใหม่อย่างนี้เหรออันคันนั้นเขาเรียกอะไรอะพี่
ครับ อันนั้นก็
เนี่ยตัวเนี้ย
ธงไทยเจริญครับ
ไทยไทยเจริญ
ครับผม
โอ้คันนี้ก็ขายอยู่ไหมเนี่ย
ขายครับ
อันนี้ปล่อยเท่าไหร่ฮะ
สี่แสนครับ
สี่แสน
ครับใบใหม่อะไรใหม่
โอ้เปลี่ยนช่วงล่างให้ใหม่เลยนะครับ
ครับ
อันนี้คันนี้ขายเท่าไหร่พี่
อันนี้สามแสนแปดครับ
ถ้าใครสนใจนี่ติดต่อพี่ได้ทางไหนบ้าง
ได้ครับเดี๋ยวก็ก็นั่นแหละก็เดี๋ยวมีค่าคอม
ไม่ไอสนใจพี่อ่ะ พี่แบบฝาก ฝากอะไรที่จะติดต่อพี่ได้อ่ะ
อ๋อก็เบอร์เบอร์ผมมีอ่ะ
อ๋อเบอร์ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลงเบอร์ไว้ให้นะครับนี่ถ้า
ครับผม
ใครสนใจนะครับนี่รถเกี่ยวมือสองบิ้วใหม่นะครับ
ครับ
พี่มี เฟซบุ๊ก ไหม
มีครับ
ถ้าพี่ทำเสร็จนี่พี่จะขายทางไหนอะ ลงเฟซไหม
ก็ ไม่ค่อยเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้ลงเลยครับเมื่อก่อนลง
อ๋อ ก็จะเป็นเบอร์โทรเนาะง่ายดีเนาะ
ครับผม
ถ้าใครสนใจเดี๋ยวผมจะฝาก เอ่อผลงานให้ครับ ถ้ามีใครสนใจก็ เดี๋ยวจะให้โทรติดต่อพี่โดยตรงเลยครับ
ครับผม
อันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตพี่มาถ่ายไปให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ
ครับผม
ครับ อันนี้พี่เคยดูไหม
ไม่ค่อยได้ดูครับ
ดูคลิปทาง YouTube อะไรเงี้ย
ไม่ค่อยไม่ค่อยได้ดูครับไม่ค่อยมีเวลาเล่นครับผม
เหรอ โอ้ งานพี่แกยุ่งนะครับ นี่ถ้าพี่พี่จะดูพี่ก็เข้าไปดูที่ช่องผมได้นะ
ครับผม
ช่องหมูเห่าเครื่องบินนะ
ครับผม
จำได้ไหมนี่
หมูเห่าเครื่องบินครับ
ครับ อ่ะนี่ก็ เดี๋ยวพาดูครับ นี่ครับ คันนี้เท่าไหร่นะพี่
สามแปด
สามแปดอ๋อ วันนี้พี่แกขายก็ขายนะครับนี่ ใครซื้อก็ขายนะครับ เดี่ยวทรนง สามแสนแปดนะครับ เนี่ยก็จะเป็นรถเก่าบิ้วใหม่นะครับ มือสองบิ้วใหม่ครับ ใครสนใจก็ เดี๋ยวจะเอาเบอร์โทรไว้ให้นะครับ อันนี้พอดีผมผ่านมานะครับ ผมผ่านขับรถผ่านมาเจอนะครับนี่เห็นอูอยู่ กลางป่ายางเลยนะครับโอ้ น่าสนใจมากเลยครับ ก็เลยลงมาถ่ายหน่อยครับ นี่ครับ ขายก็ขายนะครับ ใช้เองด้วยครับ แล้วก็ทำขายด้วยนะครับ ข้างในก็จะมีด้วยนะครับคันหนึ่งไม่รู้ของพี่แกหรือเปล่านะครับ นะครับข้างในบ้านก็มีนะครับ แต่ผมชอบมากเลยบรรยากาศนะครับ มาถ่ายในป่ายาง ก็มาซ่อมในป่ายางเลยนะครับ สุดยอดเลยครับ โอ้โห นี่ครับแบบร่มแบบดีมากเลยครับ ร่มรื่น นี่ครับ นี่ คันนี้ก็ทรงไทยเจริญนะครับพี่แกบอกทรงไทยเจริญนะครับ คันนี้จะอยู่ที่สี่แสนบาทนะครับ นี่ก็กำลังบิ้ว ช่วงล่างใหม่นะครับเปลี่ยนใบ เปลี่ยนใบแท็กใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ แบบคันนี้ครับ ถ้าใครสนใจก็มาดูได้นะครับนี่ มือสองบิ้วใหม่นะครับ อันนี้พี่แกก็จะซ่อมเสร็จแกก็จะขึ้นไปเกี่ยวที่ร้อยเอ็ดแล้วนะครับ ก็ขายก็ขายนะครับใครขอซื้อก็ขายนะครับ เดี๋ยวผมจะลงเบอร์โทรพี่แกไว้ให้นะครับ นี่ครับ ไป งั้นก็คลิปนี้ผมก็จะขอจบเพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวจะต้องไปต่อแล้วครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวไปขอเบอร์โทรพี่แกไว้ก่อนนะครับ ครับโอเคครับ ถ้าใครจะมาดูก็ ครับถ้าใครสนใจรถก็มาดูได้นะครับที่บ้านศรีโนนงามนะครับ อำเภอศรีรัตนะจังหวัด ศรีสะเกษนะครับ เดี๋ยวผมก็จะลงเบอร์โทรไว้ให้เลยนะครับ แกชื่อพี่พลนะครับโทรมาถามได้นะครับนี่พี่พลครับชื่อพลนะครับ นี่ครับถ้าโทรมาถามก็บอกว่าดูมาจากช่องหมูเห่าเครื่องบินนะครับ อ่าเดี๋ยวพี่แกผมบอกไว้แล้วนะครับเดี๋ยวพี่แกก็จะรู้เลยนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ
เจโจม รีมิก
อย่าลืมกดติดตาม ช่องหมูเห่าเครื่องบินด้วยนะครับ บ๊ายบาย